ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับแฟชั่นโชว์สวยๆนะคะ และผลิตภัณฑ์ผมนะคะชั้นยอดของเรากับผลิตภัณฑ์แพนทีนโบวีแล้วก็โอเลนั่นเองล่ะค่ะและเสื้อผ้าสวยๆนะคะ แปดสิบแปด Image Studio นะคะเชอแตงดารามูและ Finale Wedding Studio นั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะนี่คือดีไซเนอร์ของเรานะคะมากับน้องขวัญนะคะคุณสุจิตสุจิตนะคะในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณวรสิทธิ์ตุลงสมบูรณ์นะคะผู้จัดการฝ่ายสื่อสารการผลิตภัณฑ์บริษัท Procter and Gamble Trading ประเทศไทยจำกัดนะคะขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณสุจิตสุจิตนะคะขอเรียนเชิญค่ะแห่งห้องเสื้อ Finale Wedding Studio นั่นเองนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะท่านผู้บริหารของเรานะคะวันนี้นำสินค้าแพนทีนโบวีนะคะแล้วก็โอเลนั่นเองนะคะ White Radiance มาให้สาวไทยสวยตั้งแต่ศีรษะจรดปลาย พร้อมไหมคะ เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันแล้วจะยิง paper shoot นะคะ พร้อมนะคะ แต่งงานกันอีกสักครั้งแต่งงานกับพี่อีกรอบนะคะน้องอ้อมนะใครจับมีดเหนือก่อนโอ้เดี๋ยวก่อนนะคุณบุ๋มคุณบุ๋มจับมีดได้น่ากลัวมากเลยเออเอาละค่ะพร้อมนะคะ พร้อมนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Happy Birthday นะคะ ให้กับขวบปีที่ ยี่สิบหก ของ Bride International Magazine นะคะ Magazine ชุดวิวาห์ Magazine เล่มแรกของประเทศไทยนั่นเองค่ะ และขอบคุณท่านผู้บริหารของเราเป็นอย่างยิ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณบุ๋มนะคะปิยวันวงศ์สว่างนะคะ คุณชินวิทย์ลาภทิพธิเดชนะคะผู้จัดการฝ่ายพื้นที่สยามพารากอนนะคะ แน่นอนค่ะ คู่รักตัวอย่างของเรานะคะ คุณอ้อมแล้วก็คุณอาร์ตและสุดสวยนางเอกทั้งห้านะคะ คุณลิต้าคุณขวัญคุณหยาดคุณแพทเคและคุณแตงโมนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันด้านหน้าเชิญเลยค่ะ